เฮ้ยอะไรวะมาโดนชนอะไรเนี่ย
เฮ้ย ใครกันแน่ที่เดินชน
ใช่เธอนั่นแหละชนเราก่อนแล้วยังไม่ขอโทษอีก
เธอนั่นแหละต้องขอโทษเรา
เฮ้ยตั้นเล่นปืนเลยเหรอวะ
คือวันก่อนอะเราเดินชนเสี่ยหมี แล้วเสี่ยหมีอะมันโกรธมาก เราไม่ได้ขอโทษมัน มันก็เลยแบบโกรธแล้วมันบอกว่า มันจะพาพวกมันทำร้ายเราอะแล้วเรากลัว
มีด้วย เอาที่เอามา
เฮ้ย ตาบอดเลย เฮ้ย
เฮ้ย
สี่คน
เอามา
จ้า
เฮ้ยเฮ้ยบอยเฮ้ย
เอามาเลย
เสียหมี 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 เสียหมี
แพ้ไปด้านนอกกัน
ไปไหนอะ
ไปเล่นไงไป
อืม โอเค
เฮ้ยอะไรวะมาโดนชนอะไรเนี่ย
เฮ้ย ใครกันแน่ที่เดินชน
ใช่เธอนั่นแหละชนเราก่อนแล้วยังไม่ขอโทษอีก
เธอนั่นแหละต้องขอโทษเรา
แล้วไม่ขอโทษหรอก
งั้นเราขอให้เธอตกนรกอเวจีปอยเปตหนึ่งแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยกระจอกโถ่ คิดว่ากลัวเหรอวะผู้หญิงสองคนแค่เนี่ย เฮ้ยอย่าให้เจอตัวนะไอ้พวกนั้นเฮ้ยตั้น เราหานายอยู่พอดีเลยช่วยอะไรหน่อยได้ปะ
มีอะไรล่ะนั่งก่อนดิ ช่วยอะไรอ่ะหมีอย่าบอกนะว่าจีบสาวอีกอะ
ไม่ใช่ เราอะนะตัดใจเรื่องความรักไปนานแล้ว
จริงดิ นี่แกจะยอมแพ้ง่ายเลยเหรอวะ
ใช่ถ้าเราวิ่งตามเขาแบบนั้นอะเขาอาจจะไม่สนใจเราก็ได้อยู่เฉยๆรอๆแบบนี้แหละเดี๋ยวเขาก็มาสนใจเราเอง
โคตรหล่อเลยว่ะเพื่อน
มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรื่องที่จะให้แกช่วยก็คือ
คือ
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 คือคืออะไรวะ โอ้ยพูดมาดิไปดีกว่า
อย่าเรื่องที่เราจะให้นายช่วยก็คือเออนายช่วยไปจัดการเบหน่อยเบมาเดินจนเราอ่ะแล้วไม่ยอมขอโทษอ่ะเสียศักดิ์ศรี
โธ่นึกว่าเรื่องอะไร แค่นี้
เขาเป็นผู้หญิงเราจะแพ้ไม่ได้ไงส่วนเราอ่ะเป็นผู้ชายจะต้องให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
ได้นักขยับไปเดี๋ยวเรามีอะไรให้ดู
เฮ้ยตั้นเล่นปืนเลยเหรอวะปืนจริงเลยเหรอวะตั้นเอาไป
อย่าเสียงดังดิเดี๋ยวเขารู้หมดว่าปืนปลอมอ่ะ
เอาแล้วแบบนี้เขาเขาจะกลัวเหรอ
กลัวดิถ้าเราไม่บอกเขาอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นปืนปลอมแค่เอาไปขู่สาวๆอ่ะก็วิ่งกันป่าราบแล้ว
กลัวได้ไง งั้นเราขอยืมหน่อยนะ
อะไร เสียงดังมาขู่ชาวบ้านให้เวลาหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเอาคืน
โอเค เสร็จกันแน่มันจะกลัวนี่ เอ๊ะ มันต้องทดสอบซะหน่อยว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า เฮ้ย ดูดิ ว้า ได้ผลว่าแค่ยกขึ้นมาใครๆก็กลัวแล้วเพ่เสร็จแน่ฉันจะเอาคืนแก อ่ะว้า แพ้อยู่ไหนวะ ถ้าเราเจอนะโดนแน่โดนแน่
เฮ้ยแพรมันถามว่าแพรอยู่ไหนวะ แบบโดนแน่อะไรเงี้ยหรือว่ามันยังโกรธแพรที่แพรไปเดินชนมันอยู่
นี่เราก็ว่าน่าจะใช่แหละ ทำไงดีอะ
เราไม่รู้
เราว่า ต้องให้ใครช่วยแล้วแหละ เฮ้ยนั่นไง รุด ช่วยพวกเราหน่อยดิ
รุดทำไมวะทำไมไม่พูดอะ รุด
มีอะไรเหรอทุกคน
เธอช่วยเราหน่อยได้ปะ
ได้ดิ แต่ว่าพวกเธอออกไปก่อนนะ พอดีฉี่วะฉี่วะ มีอะไรเหรอ
เราขอช่วยนายหน่อยได้เปล่า
ได้ดิ แต่ว่าไปคุยกันตรงนี้ดีกว่า ไป ว่าไง มีเรื่องอะไร
คือวันก่อนอะเราเดินชนเสี่ยหมีแล้วเสี่ยหมีอะมันโกรธมากเราไม่ได้ขอโทษมันมันก็เลยแบบโกรธแล้วมันบอกว่า มันจะพาพวกมันทำร้ายเราอะแล้วเรากลัวเราอยากให้เธอแบบ มาอยู่เป็นเพื่อนอะคิดว่าถ้ามีผู้ชายในกลุ่มสักคนมันก็คง ไม่กล้าเข้ามายุ่งอะ
ได้ เรื่องแค่นี้อ่ะ เธอไม่ต้องกลัวหรอก ถ้ามีเราอยู่อ่ะ ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรพวกเธอหรอก
เออ
เราเดินไปไหนอะ ไป
เบาๆหน่อยดิวะ
เจอแล้ว
โอ้ย เบาๆหน่อยดิวะ
เฮ้ย
เฮ้ เรามีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันยังจำได้ไหมที่นายเจิญชนเราแล้วไม่ขอโทษน่ะจะขอโทษหรือไม่ล่ะ
ไม่เราจะขอโทษทำไมเราไม่ได้ผิด
จะขอโทษหรือไม่
ไม่
เราจะพูดอีกแค่ครั้งเดียวนะจะขอโทษหรือไม่
เฮ้ย
ออกลงแล้ว
อยู่นิ่งๆสิ รู้ไหม การแกล้งผู้หญิงแบบนี้อ่ะ ไม่แมนเลยว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยไปตามไททันมาช่วยดีกว่า ด้านช่วยเราหน่อย
มีอะไรอีกวะหมี ฮะจริงเหรอวะได้เดี๋ยวฉันจัดการ และปืนที่เราให้เองไปอะอยู่ไหน
มันมันใช้ไม่ได้ผลน่ะ
แล้วพวกนู้นอะอยู่ไหนละ
น่าจะกลับโรงเรียนไปแล้วมั้ง
วางแผนกันก่อน
อะไรอีกอะ
เราจะเอาอาวุธพวกนี้แหละเอาเข้าโรงเรียนให้ได้
แล้วจะเอาเข้ายังไงอะมันผิดกฎนะเว้ย
เรามีวิธีของเรานะ ไป
อ้าวทุกคนไปไหนอะ
บัวเดินกลับโรงเรียนอะ
เดินกลับโรงเรียนเนาะ เราไปด้วยได้ไหมอะ
อืม
พอดีมาสายอย่าบอกครูนะ
ไม่เป็นไร
พวกมันกลับโรงเรียนแล้วจริงว่ะ หมีเอาไงดีวะเนี่ยเอาไว้เต็มกระเป๋าเลยอะงั้นเราแบบทำแบบไม่มีอะไรดีกว่าไปเสียเวลา
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ทำไมเล่าไป
เราขอเข้าน้ำก่อนนิดนึงได้ไหม
รีบรีบกลับมาแล้วกัน
ได้ได้
เฮ้ย กว่าจะรอด
ได้เวลาเรียนหรือยังเนี่ย
ให้ดูอาวุธเว้ย นี่ อันแรก อาวุธที่เอามา
เฮ้ย ถ้าตั้นนำปืนปลอมมาโรงเรียนทำไมเนี่ย ถึงจะเป็นปืนปลอมก็เหอะ แต่มันก็อันตรายเหมือนกัน
พวกนายต้องกลัวแน่แต่ว่าถ้าพวกเขาอ่ะโดนกระสุนของนายเนี่ยไอเนี่ยมันน่าจะเจ็บหน้าดูเลยเจตัน
ไม่เจ็บหรอกแต่มีเลือดนิดหน่อย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยไม่ได้เลย
เอ้าแล้วตกลงอ่ะจะให้ช่วยไหมเนี่ย
เมื่อกี้อะตอนเรากลับมาจากห้องน้ำอะเราเห็นเสี่ยหมีกับตาตั้นอะพาปืนปลอมมาโรงเรียน
ฮะ อีกแล้วเหรอแสดงว่าพวกมันต้องเอาปืนมาขู่พวกเราแน่เลยอะ
คืออีกแล้วเหรอหมายความว่ามันเคยเอามาขู่เธออีกแล้วเหรอ
ใช่เราทะเลาะกับมันอะแล้วมันก็เอาปืนปลอมมาขู่เราตลอดเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บดิอย่าเพิ่งเก็บ
เอามา
มา จ้า
เฮ้ย
เอามาเลย
บอยเฮ้ย เสียหมี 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 เสียหมี
แต่มันก็แค่ปืนปลอมไม่ใช่หรอ
นี่จะบอกอะไรให้นะถึงมันจะเป็นปืนปลอมอ่ะแต่ถ้ามันยิงโดนคนมันก็เจ็บเหมือนกันนะบอกเลย
ใช่แล้วเคยเล่นตอนเด็กๆแล้วโดนเพื่อนยิงใส่เนี่ยที่แขนนะเจ็บมากแล้วยิ่งถ้าโดนตานะตาบอดเลย
เฮ้ย
เสียงปืน
เฮ้ยไอหมี
เฮ้ยมีมีมี
เฮ้ย
เลือดเลือดเหรอมีโทรหา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โทรหาหมอโทรแล้ว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเอง
ฮัลโหลมีมีมี
เฮ้ยแล้วยังไม่ตาย
แล้วเลือดเธอคืออะไรล่ะ
เนี่ย
ก็นี่ไงเราอะกำได้แล้ว
กำเดาไหล
อะไรของเธอเนี่ย
แล้วเมื่อกี้เสียงปืนอ่ะไม่ใช่ว่าเธอโดนยิงเหรอ
ปืนเนี่ยไม่ใช่ปืนจริงหรอกมันแค่ปืนแก๊ปเท่านั้นหรอกไอหมีน่าจะตกใจหัวโขกพื้นแล้วก็สลบไปอ่ะ
ใช่แล้วก็กำไดเหลา
กำเดาไหล
กำเดาไหล
ไม่รู้หัวโขกพื้นแล้วก็สมองสมองหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยโอ้ยไปไปห้อง
นั่งเลยไอหมี
เออเป็นไรไหมเนี่ยกำไดเราเป็นไงบ้าง
กำเดา
กำเดาไหลโอ้โทษที
กำเดาไหล เนี่ยก็อีกคน
ติดจากเสียหมีไปแล้วเนี่ย แม่มองพวกเราแปลกๆเนี่ย
บัวจัดการหน่อยดิ
ใช่เราจัดการซะหน่อยไอ้พวกที่เอาของอันตรายมาเล่นที่โรงเรียนเนี่ย
เออจริงว่ะใครวะเล่นไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย
ไม่รู้ตัวอีก
มานี่เลยตัน รู้ไหมการเอาของเล่นอย่างเงี้ยมาโรงเรียนอ่ะมันอันตรายนะ
ใช่
และถ้าตำรวจคิดว่าเธอเอาของจริงมาเธออาจจะโดนจับก็ได้นะ
ใช่
และอีกอย่างอ่ะเธอก็ทำให้เพื่อนเจ็บตัวอีกเห็นปะ
ใช่
และการที่เธอพามานะมันจะเป็นตัวอย่างที่ดีต่อรุ่นน้องแล้วก็น้องๆเลยนะรู้ไหม
ใช่
ใช่
เธอก็เหมือนกันแหละตัวต้นเรื่องเลย
ใช่
ก็เพมาเดินชนเราก่อนเองอ่ะ
เป็นคนชนเราอ่ะ
นายนั่นแหละ
โอ้ยหยุดทะเลาะ
นายนั่นแหละ
เธอแหละ
นายนั่นแหละ
เธอแหละ
โอ้ยหยุดทะเลาะกันก่อนยังไงเธอก็เป็นตัวต้นเหตุแหละ
ต้นเหล็ก
ต้นเหล็ก
รู้ไหมเราสามารถแก้ไขปัญหาเป็นสันติได้โดยไม่ใช่กำลังนะ
แค่ขอโทษแค่นี้ทำไม่ได้ไง
อ้าวเธอนั่นแหละทำไมไม่ใช้เพื่อนเธอมาขอโทษเรา
ก็เธอชนเขาก่อนนะ
เขาอะชนเรา
เขาอะ
เถียงกันไปเลยบ้าแล้วมืด
เธออย่างนี้
กลับบ้าน
เนี่ยแม่คนอื่นไปหมดเลยเออไปไงไป
ก็เป็นความผิดของนายนั่นแหละนายนั่นแหละ
เรียกพวกมาก่อน
เสียมีเอาอีกแล้วนะ
ถ้ามีเราอยู่อะไม่มีใครมาก็แหละทำไม
สามสองหนึ่งเริ่ม
ถ้ามีเราอยู่อะไม่มีใครทำร้ายพวก
ไม่มีใคร ไม่มีใครกล้าทำร้ายพวกเธอหรอกสามสอง
สามแมนอยู่เมื่อกี้
และจะขอ
พูดเรื่องแต่ก็ไหม
เฮ้ยอย่าเอาสิลูก ลูกจะเป็น อุ้ยขอโทษขอโทษ ลูกก็กำให้แม่นสิลูก
เราเปิดคอนเสิร์ตให้หมาดูนะ ไหม ไหมเต้นให้หมาดู
มันไม่เห่าแล้วนะแนน
มันดูก็ตัวไรวะ